หาดำคำเกียรติพี่น้องเอ้ย
สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามกระเบิงข่าวส้มทั้งสองป้าเม้า สบายดียามแลงเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานเรา เริ่มอีกละเริ่มงานอีกละ
ทำงานอีกแล้ว สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้อง งานของ น้องเขาเนี่ยเขา ไม้
ตอนนี้กำลัง ปั่น สมุนไพรอยู่ ปั่นเครื่องเทศ เตรียมเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น งานนี้ข้าวปุ้นร้อยโล เป็นงาน มงคลพี่น้องงานแต่งดองงานกินดอง งานจะจัดขึ้นมื้ออื่น แต่ว่ากาเกียมมื้อนี้กากาเกียมได้หลายสมควรล่ะ
แล้วมันเขามันจะเป็นเนื้อปลามันจะผักด้วย
แม่นมันจะเป็นเนื้อปลาเลย
สมุนไพรทั้งนั้นเลย
นี่สมุนไพรมีขิงมีข่าก็ว่าไป ปั่นแล้วมันก็สีเข้ากันกับเนื้อปลาเลย
ใส่เนาะอันมาพริกพนาจะให้เบิ่ง
อันนี้สถานที่บ่งหม่องเห็ดอยู่นี่นะตารางเฮือนปะทู คึมผ้าคึมพ้นอยู่ จักสิเป็นจังใดยังวะ
อยู่ใส่เนาะเนาะเอ้ย
หืม
ยังก็
หยัง อันนี้เป็น บ่อนเพิ่นกะเกียม อันนี้จะเป็นบ่อนกะเกียม ถ้วยบ่วงสวงจองก็ว่าไป อืม อันนี้ก็กะเกียมแล้วแล้วจะเอาไปขึ้นโต๊ะมีไม้จิ้มแขวกับ กระดาษ หรือว่าเจียอนามัย อันนี้เป็น ข้าวปุ้น ฮะเส้นข้าวปุ้นคือใสงามแท้ นั่ง เส้นข้าวปุ้นใสงามได้หลัง
บ่บ่มันเน่าดอกบ่เน่าแต่ว่าเดี๋ยวมันออกเปลือกส้มเลยนะกระตุ้นออกเปลือกส้ม
อันนี้เป็น สถานที่
ลองเบิ่งเนาะซื้อมาเลยเขาก็จะใส่แต่ว่า
อันนั้นเป็น ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ทาง ฝ่ายซ้าย แล้วก็ฝ่ายยิ่งเนาะเป็นผู้ใหญ่สองกำสองฝ่าย หันค่าเฮ็ดหยังสบายดีนะจ๊ะ จะสิใส่ลาบ
ว่างเอ้ย ว่าง
บ่ บอกไว้ซื่อๆบ่บ่ใส่สิมันตายบางคนเขาบ่มัก กินส่วนน้อยได้ แต่ส่วนหลายบ่เขาเจ้าบ่เอา อืมท่านเฮากินพิเศษท่านจึงเฮ็ดเอา ทีมงานอยู่ทางครัว อันนี้ทีมงานแม่ใหญ่โท
ท่านบ้านโควิดหลาย
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะนางตีบ่เอื้อยเฮานี่
บ่สบายดี
บ่แล้วแซวเอื้อยคัน คือฮุบสันดอก
โอ้ย
ของคนห้องสบายดี แจกดอกไม้ดอกไก่พี่น้องเอ้ย
นางป่าจะ
กินดอก
ใครดอกผู้ผู้แต่งเป็นก็เป็นอยู่เนาะ แม่ใหญ่โทเป็นอยู่ตี้
เป็นเป็น
เอื้อยเจ้าก็เป็นนะวะ ตั้งพระขวัญ
ตั้งบ่ได้เป็นดอกเนาะ
แม่ใหญ่อุ่นบ่มาตั้งให้
แต่มีใหญ่อุ่น ผู้หนึ่งเฮ็ดว่าสิให้ผู้หนึ่งตั้ง
<laughs>
เป็นซะนะมา
เจ้าแนมขึ้นดูเอื้อยจะคือฝนสิตกนี่ทั้งหมด
อ๋อจังหวะปักปุ่มกึ่งเย็นเฮ้ย
อืม
งานดองลูกแตงโอ้ย
อืม
ปักปุ่มกึ่งเย็น บ่อยว่าห้าบ่จุวัด
บายดี เพิ่นหูเวียกคือหยัง งามเด้ดอกดาวเฮือง
งาม
อ่าอ่า
ไป ไปไปเอาเกิดไปมาอีกแล้ว
เกิดไป เจ้าเกิดไปมาอีกแล้ว
มันน้อยก็ดอกคอมพานีก็ได้ แจ็คดอกอีหยังหนอเพิ่นว่าดอกชีวิตนั่นแหละดอกแขก โตเพราะว่า คอมพานีโอ้ยตัวมาหลายซื้อเอาอยู่เมืองก็ได้ ดอกไม้นี่บ่จำเป็นว่าจะไปซื้ออยู่เมืองอยู่แขวงก็ได้
ยัง เออเขาบ่บ่
อ่ะมาเบิ่งภาพรวมเนาะ
เขาซอย
สามสิบพันกี
ได้เอา
จ้า
ทอดปลากินแรง น้ำผดแล้วฮะ นั่งเหมาะมันผดได้ฮะวะ ไปเอาปลามาใส่ ไปเอาปลาตัวสีต้มมา
มาใส่เอ้ยว่าสิไข่มา
เด้สิไปหั่นวะ โตเบิดแนวเห็นหรือบ่
อืมจะสิหั่นด้วย
เออคันเบิดคันมีแนวเห็ดก็สิไปหั่นให้
เอามาอีกพอสิตัดใส่ต้น เออพ่อคนน่ะ
เองสะออนเชียงไข่เอ้ยแต่มันมันเลือด เชียงไข่เอามาแต่ อันน่ะ หน้าบ่อแพงจะแม่นมันเลือดมันเลองาม เป็นหมัดเป็นหมัด ขยะนี่ตัวใดมันเต็มถุงแล้วเอาไปหิวไปลบอยู่พุ่น ละนาง ตัวใดมันเต็มถุงแล้วหิวไปลบอยู่ทางป่า เทเลยโลด ให้มันเน่ากับดินไปเลย อันนี้ปลาเตรียมจานเห็ดน้ำข้าวปุ้น มีจักโตได้เทลงเบิ่ง สิได้แบ่งใส่ซองหมอได้นะมีมีเท่ามีเท่านี้บ่ หรือยังมีอีก หากว่าเศร้าหาโลคือเท่านี้
แปดตัวนะ สองตัว
เบิดเท่านี้บ่นาง เบิ่งอีกดู
กินแค่เด้อ จะใหม่เด้อไทยเอ้ย
ใครสิมาใหม่นะนาง
อย่านะอย่าแต่บ่ไม่นะ
ใหม่หมู่เด้อไทยเอทิสเด้อ
อืม หมอตัวนี้ใส่ยังเอาเอาล่างใส่ตัวนี้ก็ได้ สิไปแบ่ง นับโตน้ำสิได้กะถือเพราะมันมีสองหมอได้นาง <laughs> สองไผ่นี่ปื้ออำแอมอำแอมเนาะ
โซ่ตีนแต่กันเบิ่งบ่ เบิ่งเบิ่งอีหล่ะเบิ่ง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 
มาแล้วมาแล้วผู้ช่วยมาแล้ว
สบายดี สบายดียัง
พี่น้องมาโฮมกันได้พี่น้องทายาทมาโฮมกัน
สบายดี
สบายดีเด้อ
กูอยากสบายดีกันเนาะ
<laughs> อุ้ยสะออนซอน
งามอีหลี
บ่อยากสบายดีปานใดบ่เอ้ยมันมันฮ้อน
<laughs>
มันฮ้อน แล้วก็ว่าแล้วพี่นางนี่
มันลัง
มันฮ้อนแต่นี่นะ
บ่ยังไข่แล้วมันคึมแล้วนี่นะ เนาะ
อาได้จะเอามาส่งอันนี้
สองหน่วยบ่
หลายอยู่ไหน
ยังไข่มันคึม
เจ๊
หลายอยู่ไหน
เอามาให้เจ๊เอ้ย
เอามีดนะปาดเอาเจ็ดเจ็ดมันจังว่ามามาเฮาเสียไปปาดจังมาละ
ต้มหมอเดียว
สบายดีค่ะ เอาแนวมาใส่นะแม่ลูก หม้อต้นน่ะใส่ยังน่ะ
บ่ฮู้เขาเจ้าสิเฮ็ดอิหยังล่ะ
หมอเป่าเฮ้ยหมอขยะ
เอามาเอามามาใส่ผักหอมนี่จังเอาไปล้างเลย
มันบ่เป็นเลยเบิ่งเร็ว
บ่เป็นหยัง
หมอหัว
ผู้น้าหมออยู่ผู้มันหัวหมอหัวหมอ
หัวกระยามแล้วเอามาห้องซื่อๆ
ห้องสักยานซื่อ
เออจักรยานบ่ได้ยังเอ้ย
โอ้ยเอาใส่ผักไปล้างซื่อๆมันจะมีปัญหาหยัง
บ่ มันหมอสกปรก
คันว่าพิต้าบ่พิต้านี่นะว่าโอ้ย ไหว
จ้า
ย่อมเนี่ยนะบ่
จ้า ยอมแล้วจ้า
นี่ก็สิเอาไปล้างคือคือกันนั่นแหละ
ฉันจะไปหากระมังทั้งแตกมาให้ คลิปนี้ก็พาเบิ่งภาพรวมเด้อพี่น้องเด้อ ยาวๆแล้วนะคะ สิก็ปิดคลิปไว้สำนี้ก่อนขออวยใส่ให้พรทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้ม
กันนาเก่านาเดิมเดี๋ยวว่ามาพี่พี่น้องเอ้ย
จงมีสุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขนะคะร่ำรวยเงินคำทุกผู้ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์เด้อ บ๊ายบาย